ที่เรา ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย มันมาจากนิสัยเมื่อกี้นี้ คุณนิดก็กำลังเผชิญอยู่นั่นแหละครับทุกคนเรามีนิสัย นิสัยก็คือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจนเคยชินแล้วเราก็ทำเป็นเหมือนกับ ฟังเพลงเดิมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฟังอยู่อย่างนั้นแหละครับ ฟังไม่รู้จักเบื่อแล้วเราก็คุยกับตัวเองทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับคนรอบด้าน นะชีวิตมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยแต่ละวนอยู่อย่างเงี้ยแล้ว เราก็อยากจะออกจากพื้นที่นี้แต่มันไม่มีเครื่องมือ นะ โปรแกรมนี้เนี่ยจะช่วยเรา นะช่วยเรา ให้เราสามารถที่จะออกจากพื้นที่เดิมๆแล้วก็สร้างพื้นที่ใหม่ ปรับเปลี่ยนอุปนิสัยใหม่ แต่ มันจะมีสิ่งที่เราต้องลงทุนก็คือการที่เราต้องยอมที่จะ ปล่อยวางหรือละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ที่มันติดตัวเรามานะครับถ้าเรายอมปล่อยวางอันนั้น แล้วเราก็ลองของใหม่ดูของใหม่เป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะไม่ถนัด มันจะมีความรู้สึกขลุกขลักนะฮะมันมีอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่เชื่อเถอะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ดี มันจะทำให้ทิศทางและองศาของ ที่เราจะเดินไปเนี่ยมันเปลี่ยน นั่นก็หมายว่าเส้นทางใหม่ของชีวิต ที่ดีกว่าเนี่ย มันกำลัง เปิดทางให้เรานะครับ ทางที่เราคุ้นเคยเดิม มันแค่เราคุ้นเคย นะฮะมันเหมือนกับว่าเราถนัดหรือเราคุ้นเคยเท่านั้นเองแต่ว่ามันไม่ได้พาชีวิตเรา ไปไกลกว่าที่ผ่านมานะเส้นทางใหม่ที่เราจะทำ ฝึกขึ้นมาใหม่ฝึกอุปนิสัยใหม่ฝึกความกระตือรือร้นฝึกมุมมองใหม่นะครับ ฝึกที่จะกล้าหาญ ที่จะเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่าง นะครับที่เราทำให้เราขยายตัวนะฮะฝึกสมาธิที่จะทำให้เรามีสติ นะฮะไม่หลุด เราสังเกตเลยว่าพอเราไม่มีสติเนี่ย เรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็เกิดขึ้นไม่ว่าจะ คำพูดที่หลุดปากไปหรือความคิดที่มันไปทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนอื่น หรือ อุบัติเหตุนะครับนะโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่ให้ทำให้เรามีสติ นะฮะมีสมาธิแล้วก็โฟกัสชัดเจนกับสิ่งที่เราต้องการจะไป นะแล้ว เน้นการอยู่กับปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลา มันจะมีมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องไปจมหรือคิดมากอยู่กับเรื่องบางเรื่องที่อดีตที่ผ่านมาเราอาจจะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งเราอาจจะคิดทบทวนแล้วทบทวนอีกแล้วก็วนเวียน จน ไม่ได้ไปไหนนะครับแต่ในโปรแกรมนี้ เราจะให้ทำทันทีนะครับมีความกระตือรือร้นแล้วก็สร้างวินัยนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้มีการควบคุม นะครับ โปรแกรมก็ไม่ได้ควบคุมคุณ นั้นสิ่งที่คุณจะได้มากหรือได้น้อย นะได้มากหรือได้น้อยขึ้นอยู่กับการฝึกของตัวเอง นะครับถ้าตัวเองตั้งใจฝึก แล้วก็ ตั้งเป้า ให้กับตัวเอง นะฮะขยายตัวเอง นั่นแหละครับ สิ่งที่ได้ก็จะได้สำหรับตัวเอง นะเพื่อนๆเขาแชร์มาเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปดูไปแลกเปลี่ยนกับเขาได้นะฮะเพื่อขยายมุมมองแต่ทั้งหมดการฝึกนะฮะฝึกต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ สองทุ่มกับ 26 นาที